คิดไงมาร้านนี้ มันดู หรูอยู่นะ
ก็เพราะหรูนั่นแหละ หนูก็เลยชวนพี่มากิน หนูอยากดินเนอร์ร้านดีๆกับพี่บ้างอะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
มันไม่แพงไปเหรอ พี่ว่าเราเปลี่ยนร้านดีไหม
ไม่เป็นไร หนูจ่ายได้ หนูอยากใช้ให้มันหมดไปด้วยอะ
หมายความว่าไง
พี่วีรู้ไหม pitching คุณเลนที่ชนะไปอะ บริษัทพี่ก๊อปงานบริษัทหนู
หึ ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องนี้เลยอะ แล้วทำไมหนูไม่บอกพี่ตั้งแต่วันนั้นน่ะ แล้วนี่หนูรู้ได้ไง
จากรูปที่พี่ส่งมาให้ในห้อง pitching อะ
ฮะ เดี๋ยวนะ พี่งงไปหมดละ คือพี่ไม่ได้ยุ่งกับโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ที่คุณทีเขาเอาทีมใหม่เข้ามา พี่เลยไม่รู้ว่าแบบบ้านนั้นเป็นของจินตา สรุปนี่คือเรื่องจริงเหรอ แล้วหนูรู้ได้ไง
คุณทีจ้างให้หนูเอาข้อมูลบริษัท ไปให้ MySpace แต่หนูไม่อยากทำเลยพี่ หนูโคตรอึดอัดเลยอะ
เพราะเงินเหรอ
ตอนนั้นหนูอยากช่วยพี่หาเงินอะ
แต่พี่ไม่ได้อยากให้หนูช่วยด้วยวิธีแบบนี้
แต่หนูไม่ได้ทำนะ หนูแค่
แล้วพี่จะเชื่อหนูได้ยังไง หนูพาพี่มาร้านหรูแบบเนี้ย หนูจะเอาเงินจากไหน ถ้าไม่ใช่
And I smile behind your back a thousand more times a day.